อร่อยไหม
อะไรจะหมดเลย
อืมไม่เป็นไร หมดก็เครื่องอื่น ไม่หมดหรอก
อย่าดูถูกดิฉัน
ฮะ
อย่าดูถูกดิฉัน
อืมกินไปเถอะ ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะคาดว่ากุ้งนะหรือเปล่ากุ้ง นี่ค่ะ อ่ะ มาโชคดีกันก่อนนะคะ โชคดีค่ะ ไอ้ยา เห็นไหม
ยังไงอะไรก็อย่าพัง ยังจะคงติดตะโกนนั้นอยู่
เกี๊ยวค่ะเกี๊ยว นี่คือเกี๊ยวนะจ๊ะ ทีนี้จะใช้มือนะคะ นี่เลยค่ะ อืม อร่อย ไม่ยัง อันนี้กับอันนี้ไม่อร่อย มันไม่เข้ากัน ไม่อันนี้มันไม่เข้ากันกับอันนี้
มันชอบ
เนาะ
Ja, denn
อันนี้มันโอเค ใช่ไหม อืมอันนี้สเต๊ะ
ใช่ไหม
อืม
ทีนี้มากับ
อืม อืม หอมดี
Nicht, dass es auch bei dem Kataster
Das Das
ist. Glaube ich auf keinen Fall. Das ist ein. Ja.
Ja, ich habe irgendwann, ja, na klar, als das Grundstück umgeschrieben wurde,
แซ่บบ่ปากว่าเอาจ้า แซ่บมากค่ะ
Monat nicht, aber ich hatte ja gerade ja Ende Dezember auch überall Messe angefangen und dachte, das Ding wahrscheinlich alles da. Wirkte jetzt auch nicht so, als wenn sie drüber verwundert waren. Ich dachte, das wird irgendwann im Januar kommen.
Ja, ich war jetzt ein bisschen
Anfang Januar
Ist ja nicht so schlimm wie
Voll um die 3 Monate gebraucht.
เนื้อหมัก
Und diesmal ist es ja nicht nur der
ใบมะกรูด หอมใบมะกรูด
Das
จะมาแก้ว
Das ist ja die Anschluss.
แต่นั่นมันไม่ได้กินแอลกอฮอล์ มันแค่เปรี้ยวเข้าไป
ไม่มันเป็น วอดก้ามันเป็นลุมไง เออวอดก้าหรือลุมอ่ะ อันนี้มันเป็นวอดก้าหรือเปล่า
เดียวเลย
เขาทำไม่เหมือน เหมือนพุดดิ้งปกตินะเขาทำอีกแบบหนึ่ง เราต้องได้อันนี้คือยำวุ้นเส้น แบบเผ็ดๆนะคะ
ร้อนหัวเลย ขึ้นหัวแล้ว
อืม รส เผ็ด ทีนี้ลงไป ค่ะวันนี้วันเสาร์
เวียนหัวเลย
อืม
กระเพาะมาเนี่ย
ไม่ใช่เฉพาะของป้านะ เขารักมากเลยนะมาจากไหนเนี่ย
ไม่ได้กินข้าวแล้วกินพริกในกระเพาะมาเนี่ย ชิมกุ้งยัง กุ้งอร่อย มาก
อืม ดู
เส้นไม่ขึ้น ดูพริก คิดดูเมื่อกี้พริกเต็มเต็มทั้งหอมทั้งพริก
กินถูกไอ้นั่นหรือเปล่ากินถูกไอ้นั่นหรือเปล่าหอยจ้าพี่น้องหอยค่ะ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ว้าว
กลิ่นมะกรูดเด่นมาก ไปละ
บ้านนี้เขาเน้นใบมะกรูด เพื่อความหอม เหมือนแบบ ปลาสมุนไพรอะไรประมาณเนี้ย
ว่ามันชอบนะ ชอบ
เนาะ
ใบมะกรูด คิดดูแต่ก่อนก็สระผมมะกรูดนะ
เนาะ
ยายฮะแต่ก่อนเป็นเฮา ให้แม่ยายเด็ดมะกรูดข้างมานะปิ้ง อาทิตย์ละครั้งหนึ่งครั้ง แล้วก็ยานวดนะ จนหาย
มาแล้วพี่ดำ
รู้ไหมว่าเรามาแล้วเนี่ย
ฮะ จำเสียง
ลุงแกรู้ไหมว่าเรามาแล้ว
ไม่รู้ แซ่บมาก
โอ้เมื่อกี้น้ำตาคลอน้ำตาจะไหล ต้องกินปูกับปลา คือมันจะเข้า
เผ็ดนะเนี่ยเผ็ดมากนะเนี่ย
เผ็ดดีมาก
รู้เลยว่าเผ็ดมาก ขนาดป้ายังเผ็ดเลย
คิดดูถ้าฝรั่งกินนะ
กินไม่ได้ค่ะ
ฝรั่งก็ ทำแบบนี้ไม่ได้จะต้องหนวด
ฮะ
เผ็ดเกินไป
มีแต่แนวเผ็ดๆเฮ็ดมาให้บัดเนี่ย ตำบักหุ่ง มีแต่แนวกินแบบของเล่นบัดเนี่ย
ขอให้แกทำกับข้าวแล้วอย่างได้ไหมเดี๋ยวเป็นกับ เดี๋ยวเย็นเนี่ยปวดท้องเอา ข้าวผัดอะไรก็ได้หรือว่า เอาอะไรก็ได้ ไม่ต้องข้าวผัดหรอก
ผัดหมูนะคะมินิจะลองชิมค่ะ โอเค ดูหน้าตาข้าวผัดหมูนะคะ โอ้สุดยอด นี่ส้มตำค่ะวันนี้มาทานส้มตำที่Lüneburg อ่ะชิมสิ
ลิ้นชาอยู่
อ๋อ
มันร้อน
มันห่อน โอเค มันห่อนเป่าเป่า โอเค
อืม
อืม ไหม นี่คือข้าวผัด
อืม กลิ่นกระทะ
ข้าวผัดหมูของ ใช่ ข้าวผัดหมูค่ะ
อืม อืม
ส้มตำเผ็ดมาก สองคนกินว่ามันดึกลงสางติกินยังกันดึก
น่าจะเป็นจานที่สี่อันเนี้ยถ้ารวมอันเนี้ยจานที่สี่
โอเค ใช่เลย จัดไป มื้อนี้แขกเรื่อยๆแม่นบ่บ่ฮู้มัมเมื่อวานเป็นจั่งใด
เรื่อย
บ่ มันก็บ่ทุกอาทิตย์เนาะ
ๆก่อนเงียบ
เรื่องปกติ อุ๊ยมื้อร้านแปมมังมื้อวันพฤหัสก่อน
อืม
แปมนอนเฝ้าร้านจนตื่นหนึ่ง
ได้หลายฟันอยู่เนอะ
ว้าย เผ็ดว่าบ่เผ็ดเดะนี่ดิ
ตั้งแต่ เปิดตั้งแต่มานี่เขาก็เห็นมือแรกแล้วที่ว่า
บ่มีแม่น
มีแต่
น้อย
เที่ยงหาโต๊ะกลางคืนหาโต๊ะจังซี่
อื ม มันก็เป็น นั่น ของแปม ตั้งแต่11โมงฮอดบ่าย2บ่าย3ครึ่ง
เออ
มิดกัด
เออ
นอนอีหล่าอีเลียอยู่แปมว่าป๊าด
โหก็เคย
บัดนี้ วันศุกร์ว่างหั้น
เต็มสิ
ลูกค้าเต็ม
เออ
จาก9:30ถึงทุ่มหนึ่ง
บาท
พักชั่วโมงหนึ่งเนาะ4 คนด้วย
เออ โห
ตึ๊บยาวเลย
อืม
วันนี้เหมือนกัน
วันนี้วันเสาร์ก็ตั้งแต่9โมงถึง บ่าย3โมงนี่แหละเพราะ
เปิดร้านแต่เช้าแม่นบ่
จ้ะ9โมงเพราะว่ามันเปิดแค่ถึง3โมงนะวันเสาร์
เอาล่ะ
15โมงแล้วก็ปล่อยให้พักทำงานกลับบ้านกัน
ไม่งั้นสลบ
เออดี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 
ไม่ก็ให้เขาเจ้า ให้เขาเจ้าพักผ่อนให้เขาเจ้าอยู่มีเวลาอยู่กับลูกกับผัวเนาะวันอาทิตย์ไม่เปิด
อาทิตย์ก็เปิดบ่ เอออ๋อดีดีเนาะเสาร์ได้หยุดก็ยังมี
อืม จัดไป มื้อนี้แขกเรื่อยๆแม่นบ่ บ่ฮู้มัม เมื่อวานเป็นจั่งใด
เรื่อย
บ่ มันก็บ่ทุกอาทิตย์เนาะ
ๆเงียบ
เรื่องปกติ อุ้ย มื้อร้านแปม มื้อวันพฤหัสก่อน
อืม
แปมนอนเฝ้าร้านจนตื่นหนึ่ง
ฝันได้หลายฝันอยู่เนอะ
หวาย เผ็ดว่าบ่เผ็ดได้นี่ดิ
ตั้งแต่ เปิดตั้งแต่มานี่เขาก็เห็นมือแรงแล้วที่ว่า
บ่มีแม่น
มีแต่
หน่อย
เที่ยงหาโต๊ะกลางคืนหาโต๊ะจังซี่
มันก็เป็นนั่น ของแปม ตั้งแต่ 11 โมงฮอดบ่าย 2บ่าย 3ครึ่ง
เออ
มิดกัด นอนอีหลาอีเลียอยู่แปมว่าป๊าด
โห
บัดนี้วันศุกร์ว่างหันลูกค้าเต็ม
อ่า
จาก 9:30ถึงทุ่มหนึ่ง
บาท
พักชั่วโมงหนึ่งเนาะสี่คนด้วย
เออเออ โห
ตึ๊บยาวเลย
อืม
วันนี้เหมือนกัน
วันนี้วันเสาร์ก็ตั้งแต่9 โมงถึง
โอ้โห
บ่าย3โมงนี่แหละเพราะ
เปิดร้านแต่เช้าแม่นบ่
จ้า9โมงเพราะว่าเปิดแค่ถึง3โมงนะวันเสาร์
เอาล่ะ
15โมงแล้วก็ปล่อยให้พักทำงานกลับบ้านกัน
ไม่นั่งสลบ
เออดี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 
ไม่ก็ให้เขาเจ้า
อ่าอ่า
ให้เขาเจ้าพักผ่อนให้เขาเจ้าอยู่มีเวลาอยู่กับลูกกับผัวเนาะวันอาทิตย์ไม่เปิด
อ่าอ่า อาทิตย์ก็เปิดบ่ เอออ๋อดีดีเนาะเสาร์ได้หยุดก็ยังมี
อืม